สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมจะมารีวิวเกม Fishing War นะครับผมบนเว็บ lsm99.com นะครับผมเว็บนี้นะครับผมแนะนำเลยมีเกมให้เล่นมากมายนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจไงเดี๋ยวเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมโอเคหลังจากที่เราเข้ามาตรงหน้าเว็บแล้วนะครับผมอยู่หน้าเว็บให้เราเข้าไปที่ตัวเกมได้เลยนะครับผมด้านบน ตรงนี้ครับคลิกเข้าไปครับผมส่วนหน้านี้นะครับเราก็ต้องเลือกค่ายเกมที่เราจะเล่นนะครับผมว่าเราจะเล่นเกมค่ายไหนวันนี้ผม Fishing War ก็ต้องเป็นค่ายตัวนี้เลย Space Gaming มันอ่านว่า Space ป่ะผมก็ออกสำเนียงไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ปึ๊บ ส่วนหน้านี้นะครับเพื่อนๆต้องเติมเครดิตเข้าเล่นเกมต่อทุกครั้งนะครับผมวันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับผมเติมไป 5,000 แล้วก็ เข้าอันแรกเลยครับผมตรงนี้เลย Fishing War เอ้ย Fishing War โทษทีครับผม ออกเสียงไม่ถูกไงก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ส่วนตรงนี้เข้าห้อง ไหนก็ได้ตามเพื่อนๆเลือกจะเข้าว่าเราจะเล่นห้องไหนวันนี้ผมเล่นห้องกลางนะครับผม ขอปรับเบ็ด20ก่อนเริ่มต้นขอ20ก่อนนะ มา สาย item ครับเห็น item ไม่ได้เลยผมไม่ยิงแต่ item เลย ตึกไม่ใช่ของเราครับผมเราโอ้โห ยังไงเราต้องได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับผม item ลูกศรยิ่งลูกศรชี้ยิ่งได้เยอะนะครับ คูณ60 1,200 เหรียญ ถือว่าโอเคครับ มา ตุ๊กตามังกรนี้เป็นตัวที่ผมชอบเลยนะเกมเนี่ย ถ้ามันแจกมันก็แจกเยอะมากเลยนะแบบแจกแบบรัวๆเลยเห็นไหมเพื่อน มันแจกรัวนะถ้ามันแจกแต่ถ้าบางทีถ้ามันไม่แจกมันก็ไม่แจกเลยเราก็ต้องดูจังหวะด้วยอย่างเงี้ยว่าเราควรยิง นานแค่ไหนหรือว่าอุ๊แตกอีกแล้วของเรานะครับผม ของผมนี่สาย item สาย item ครับลูกศรชี้ ศรชี้ คูณ60อีกแล้ว 1,200 เหรียญนะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับ bet เพิ่มไป50เลย มาลอง50ดูดิ ลอง50ดูดิครับ50นี้จะได้ไหมลุ้นนะ ลองเสียง 1,500 1,000 1,000ครับผม750 500 1,500 ยิ่งเราปรับ bet เยอะมันก็ยิ่ง ได้เยอะนะผมว่านะแต่แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะแบบว่าเราอย่างบางทีเราก็ไม่อยากปรับ bet เยอะอะไรประมาณนั้นนะ ปรับเล่นน้อยๆก็ได้เล่นแต่แบบไม่ต้องเล่นเยอะอะไรประมาณนั้นเล่นนิดเดียวก็พอครับผมเราไม่ต้องโลภมาก มา อันนี้นะเป็นกบให้โชคนะถ้าแตกนี่ก็แตกเยอะนะเพื่อนๆไม่แตกน้อยนะผมบอกเลยนะ แตกยากว่ะ มา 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 แตกไหมพี่ พี่ไม่แตกนี่น้องเสียใจนะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องใจร้อนเราใจเย็นกับมันก่อน ขออีกรอบขออีกรอบ ปุ๊บเห็นไหม12,000ครับถ้าแตกนี่แตกเยอะ12,000 12,000ฮะ ทุนเรากลับมาแล้วกำไรมานิดนึง 2,000 <laughs> ก็ได้แค่200เองโอเคโอเคเราต้องใจเย็นครับเพื่อนๆเราอย่าใจร้อนกับมัน เราเพิ่งเข้ามาไม่ถึง4นาทีด้วยซ้ำ5นาทีด้วยซ้ำปะ รอก่อนครับผมยิงเล่นๆไปก่อน มังกรครับผมมังกร ตุ๊กตามังกร อ้าว เปลี่ยนด่านพอดีครับผม ใช่ไม่ชอบเลยเวลามังกรมาแล้วเปลี่ยนด่านเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รัวครับผมรัวรัวรัว รัวไปฮะ เฮ้ย มาลองเสี่ยงดวงดูครับเพื่อนๆปึ๊บเฮ้ย10,000ครับ10,000โอ้โหเราเสี่ยงดวงเราได้มาตั้ง10,000ครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมได้กำไรมาแล้ว 1,000 ก็ถือว่าโอเคนะ เราควรหยุดนะครับอย่างที่เคยบอกว่าได้กำไรนิดได้กำไรน้อยเอาแต่พอประมาณเราควรหยุดนะครับผมวันนี้ผมเสี่ยงดวงผมได้รางวัลมาแล้วต้อง 10,000 เหรียญนะครับเงิน 1,000 บาทโอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ